เดี๋ยวผมจะยกขึ้นให้กับพี่ๆนะๆดูนะครับผม นะฮะ โอ้ หัวเชิญแล้วครับคือหมด เรี่ยวแรงหมดแค่นั้นนะครับ เกี่ยวไส้ปลาทูเกี่ยวได้เฉพาะตรงที่ไตมันนะครับเนี่ยฮะมันจะเป็นกระเพาะหรือว่าไตเขาจะเรียกว่าไตหรือว่าพุงหรืออะไรประมาณนี้ นะครับเนี่ย นี่เห็นไหมฮะ นี่เกี่ยวได้เฉพาะตรงนี้นะครับ นี่เกี่ยวเข้ามาให้เป็นพวงแบบนี้นะครับผม เกี่ยวไส้ปลาทูตกปลาเค้าให้เป็นพวงแบบนี้แล้วก็ตัดตัวเหงือกมันออกให้หมดนะครับ นะครับผมเนี่ยฮะ นี่ ดูนะครับผมนี่ฮะสภาพหมายด้านหน้าที่เพื่อนๆทุกคนเห็นนี้มันจะมีตอไม้ผมได้ทำการอ่อยไว้แล้วอ่อยไส้ปลาทูไว้ประมาณ 15-16 กิโล นะครับผมด้านหน้าแล้วเนี่ยใกล้ๆผมจะหย่อนไปใกล้ๆนี้นะครับ เนี่ย เห็นไหมทุกคนไม่ได้ไกลมากเลย เพราะว่าเราเอาเรือเข้าไปเทียบใกล้ๆหมายแล้วไม่จำเป็นต้องตีไกล และก็ไม่ต้องเข้าใกล้มากจนเกินไปเดี๋ยวปลาพวกอันนี้มันจะระแวง นะครับผม มารอนะครับผมทุกคน นะฮะ โอ้ โอ้ เอ้ย จักอะไร โอ้ นี่นะครับผมอยู่บนเรือมันค่อนข้างลำบากมากๆเลยนะครับผมนะฮะ นี่ นะครับ ผมตกปลาเค้านะครับ เห็นไหมทุกคน นี่ เห็นไหมฮะ นี่ หัวเชิดแล้วนะครับ หัวเชิดแล้ว โอ้ นะฮะ นี่ หัวเชิดแล้วครับ หัวเชิดแล้ว หัวเชิดแล้วครับ นะฮะ ถ้าหากได้หัวเชิดแล้วก็คือจบแล้วนะครับผม นะฮะ นี่ นะฮะ อุ้ย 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 อีกคันนึง อีกคันนึง เดี๋ยวก่อนนะครับเพื่อนทุกคน นี่ นี่ ผมเห็นมันลากแล้วตะกี้นี้ ไม่รู้ไปทางไหนนะครับ คันนี้ไม่รู้ไปทางไหน ผมเห็นมันลากแล้ว แต่อยู่ที่มือผม ผมก็ยังไม่ได้เอาขึ้นอีกนะฮะ นี่นะครับ นี่ฮะ โอ้ ดีแต่ไม่ฟู่นะครับผมเพื่อนทุกคนนะฮะ ปลาลากทีนี้ช่วงจังหวะที่ผมอัดปลาตัวนี้อยู่ เนี่ยฮะ ช่วงจังหวะที่ผมอัดปลาเค้าตัวนี้อยู่นะ นะฮะ มันลากแล้วคันนี้ เนี่ยฮะ นี่ โอ้ ดีแต่ไม่ฟู่อะ เดี๋ยวผมจะยกขึ้นให้กับพี่ๆ น้าๆ ดูนะครับผมนะฮะ ตัวนี้นะครับ นี่ ปลาเค้าแม่น้ำปราจีนบุรีนะครับผมเพื่อนๆ ทุกคน นี่ นี่ ภาพและบรรยากาศ ณ ริมน้ำแม่น้ำบางปะกง หรือว่าแม่น้ำปราจีนบุรีนะครับ นี่ ผมมาตกปลาเค้าเป็น 2 อาทิตย์แล้ว เพราะที่ผมไม่ได้ลงมานะครับผม อาทิตย์กว่าๆ เกือบ 2 อาทิตย์นะครับ นี่ฮะ ผมเพิ่งลงวันนี้นะครับ ลงมาก็โดนเลยนะครับผมเพื่อนทุกคนนะฮะ นี่ ตอนนี้น้ำกำลังจะขึ้นนะครับผม เป็นหัวน้ำขึ้นตอนนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะยกขึ้นให้ดูนะครับ